สวัสดีค่ะนะคะช่องสุวรรณศรีแมวเหมียววันนี้นะคะก็มา ให้เห็นบรรยากาศการทำงานของคุณครูนะคะพาเด็กๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสกลนคร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปเข้าค่ายวิชาการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะ ตอนนี้อยู่ในฐานที่การทำขนมคุกกี้นะคะจะเห็นบรรยากาศว่าเด็กๆทำแล้วมีความสุขอย่างไร มีผลงานเป็นอย่างไรนะคะ คุณครูก็ยังสนุกไปด้วยนะคะ ก็เลยได้ลองทำหน้าคุกกี้น่ารักน่ารักเป็นหน้าแมวตามชื่อของคุณครูนะคะ มาดูว่า ทำแล้วเป็นอย่างไรน่ารักขนาดไหน ก็ให้ชมบรรยากาศตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาเดี๋ยวไปดูผลงานของคุณครูจ้า ครูก่อน เขาทำอะไรอ่ะ
ตัวคุกกี้ไม่หวานมากนะคะ แต่ว่าตัวน้ำตาลหวานมากๆเลย ถ้าใครไม่ชอบกินหวานแบบนี้ หวานมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินหวานเดี๋ยวกลัวเลี่ยน หรือว่าหนูจะกินไม่หมดหนูไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ
กินแล้วเหรอ อ่ะไม่ใช่ชิมกิน สนุกไหมครู
สนุกดีสนุกค่ะแล้วใส่อะไรได้บ้างอ่ะ
รู้แล้วทำยังไง
โอ้ยทำไมของครูหน่อมแนมมากเลยอ่ะ
ของหนูเล็กหนูเป๊ะ
นี่ ขออะไรบ้าง
เพราะอันเล็กค่ะพวกเธอ ไม่ล่ะไม่รู้มันเป็นยังไง
เอ้าช้อนอยู่ไหน
ของฉันหน้าตาน่าเกลียด เธอรู้ของฉันก่อน เล็กไป เอาอันนี้ฉันทำให้มันละลายเพราะว่า ไอตูน
อ่า
ครูดูนะ
ไหนได้ตาแดงๆมาก่อนตาแดงมาก่อน
บ้านเราแวะการ์ตูนเธอเคยไปทะเลไหม ไม่ เคยเห็นแมงกะพรุนไหม เราไม่เคยไปทะเล
นี่จับตามนี้จับตามงานคุณ
ครูน่ารักอยากได้ช้อนอ่ะ
น่ารัก อะไรบ้างอะไรบ้าง
อุ้ยทำไมของครูสวยจัง
ตูนมานี่ อันนี้
สวยกับเด็กนักเรียนอีก
ใช่เลย ใช่เล
ถ่ายของเราด้วย
ย เอ้า ลน เราต้องเอาสีประมาณนี้
น้องอิงเธอตักเอ้ยขิงเธอตักเยอะขนาดนี้
สีดำ
ขิงไม่ให้เพื่อนกินบ้างเลยเหรอ
นี่
อยู่ไหน
นี่
อันนี้คนละช้อน สีส้มต้องมาแล้วโอ้
สวยไหม
อันนี้เปรี้ยว
อ้าวพอ จะกินแล้วนะชิม
โอ้
ฝีมือชิมฝีมือ กี่
แต่มีอันเยลลี่อะ เปรี้ยว เยลลี่หมด นี่ไง
เหลืออยู่อันหนึ่งอร่อยมากเลย พอแล้วค่ะ